เลือกสุจิตราอุสิทธิ์นั่นน้องพี่พร้อมจะทำทันทีทำเพื่อประชาชน จะพัฒนาแก้ปัญหานำพาตำบล จะพัฒนาแก้ปัญหานำพาตำบลผลงานพิสูจน์คนทั่วทั้งตำบลเขารู้กัน
ทำได้ทำจริงทำทันทีดีห้าพลังนาสักมาร่วมปรับฐานสืบสานต่อยอดกับนโยบายห้าดีพลังนาสักโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักเป็นนายกอบต.นาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ทำได้ทำจริงทำทันทีดีห้าพลังนาสักดีหนึ่งสุขภาพชุมชนดีดีสองการท่องเที่ยวชุมชนดีดีสามเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานชุมชนดี ดีสี่สังคมการศึกษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมดีดีห้าโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำถนนไฟฟ้าประปาดีทำมาแล้วอาสาเข้ามาทำต่อไปพร้อมทำทันทีทุกอย่างที่พี่น้องเดือดร้อนหญิงแกร่งและลุยงานเก่งนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักทีมพลังนาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหาบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์เป็นนายกอบต.นาสักบัตรสมาชิกกาเลือกผู้สมัครของทีมพลังนาสักเป็นสมาชิกอบต.แบบยกทีม จริงจังจริงใจห่วงใยไม่เลือกปฏิบัติโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์สารงานต่อเป็นนายกอบต.นาสักต่อไป
เลือกสุจิตราอุสิทธิ์นั่นน้องพี่สารงานต่อที่มีเพื่อนาสักสร้างสรรค์ ก้าวต่อไปไม่ต้องรอใครกัน ก้าวต่อไปไม่ต้องรอใครกันพัฒนาทุกด้านเลือกนายกเปียวกันอีกที
ทำได้ทำจริงทำทันทีดีห้าพลังนาสักมาร่วมปรับฐานสืบสานต่อยอดกับนโยบายห้าดีพลังนาสักโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักเป็นนายกอบต.นาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ทำได้ทำจริงทำทันทีดีห้าพลังนาสักดีหนึ่งสุขภาพชุมชนดีดีสองการท่องเที่ยวชุมชนดีดีสามเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานชุมชนดี ดีสี่สังคมการศึกษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมดีดีห้าโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำถนนไฟฟ้าประปาดีทำมาแล้วอาสาเข้ามาทำต่อไปพร้อมทำทันทีทุกอย่างที่พี่น้องเดือดร้อนหญิงแกร่งและลุยงานเก่งนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักทีมพลังนาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหาบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่ง เลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์เป็นนายกอบต.นาสักบัตรสมาชิกกาเลือกผู้สมัครของทีมพลังนาสักเป็นสมาชิกอบต.แบบยกทีม จริงจังจริงใจห่วงใยไม่เลือกปฏิบัติโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์สารงานต่อเป็นนายกอบต.นาสักต่อไป
เลือกนายกเปียวเข้ามาอีกคนเพื่อพัฒนาตำบลนาสักของเรานี้ เข้าถึงพึ่งได้พร้อมจะทำหน้าที่ เข้าถึงพึ่งได้พร้อมจะทำหน้าที่เลือกนายกเปียวกันอีกทีนำพาพี่น้องสู่ความเจริญ เลือกนายกเปียวกันอีกที นำพาน้องพี่สู่ความเจริญ
ทำได้ทำจริงทำทันทีดีห้าพลังนาสักมาร่วมปรับฐานสืบสานต่อยอดกับนโยบายห้าดีพลังนาสักโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักเป็นนายกอบต.นาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ทำได้ทำจริงทำทันที ดีห้าพลังนาสัก ดีหนึ่งสุขภาพชุมชนดี ดีสองการท่องเที่ยวชุมชนดี ดีสามเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานชุมชนดี ดีสี่สังคมการศึกษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมดี ดีห้าโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำถนนไฟฟ้าประปาดีทำมาแล้วอาสาเข้ามาทำต่อไปพร้อมทำทันทีทุกอย่างที่พี่น้องเดือดร้อนหญิงแกร่งและลุยงานเก่งนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์อดีตนายกอบต.นาสักทีมพลังนาสักเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหาบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์เป็นนายกอบต.นาสักบัตรสมาชิกกาเลือกผู้สมัครของทีมพลังนาสักเป็นสมาชิกอบต.แบบยกทีม จริงจังจริงใจห่วงใยไม่เลือกปฏิบัติโปรดเลือกนายกเปี้ยวสุจิตราอุสิทธิ์สารงานต่อเป็นนายกอบต.นาสักต่อไป
เลือกนายกเปี้ยวกันอีกที นำพาน้องพี่สู่ความเจริญ